ให้ทุกท่านนั้นได้ทราบ ถึงวิธีการป้องกัน การ ทุจริตคอร์รัปชัน จะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการป้องกันแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ดังนั้น เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ไม่ดังบ้างไม่ดังบ้าง สร้างอุปสรรคในการ บรรยาย พิธีเปิดยังว่าเท่าไหร่แต่ตอนวิทยากรบรรยายเนี่ย นะครับไม่อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคมันเหมือนกับการป้องกันแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันก็มีปัญหามีเยอะด้วย การร่วมกันแก้ไขป้องกัน การทุจริตคอร์รัปชันจะด้อยพัฒนาไปเรื่อยๆผมขออนุญาตใช้คำว่าด้อยพัฒนานะเพราะปัจจุบันเนี่ยเราได้รับพม่าก็เริ่มตีคู่มาแล้ว น่าภูมิใจมาก ก็เพราะว่าปัญหาอันหนึ่งเนี่ยอดีตและอดีตเป็นหนึ่งในเจ็ดเสือเอเชีย ปัจจุบันกำลังได้รับเกียรติเป็นอันดับ7ของเจ็ดเสือเอเชีย ประกอบกำลัง ร่วมกันครับ วันนี้ทางสำนักงานปปช.จังหวัดสระบุรีนั้น ได้เรียนเชิญ ทางท่านเสนอแนะ ของท่าน ในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติ ท่านอาจจะมีข้อเสนอแนะดีๆ นะครับ ของวิทยาลัยปปช.นะครับนยปส.รุ่นสามการป้องกันแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันจะหมดไป นะครับ ซึ่งก็มีการระดมสมองกันในหลายๆมิติ จับกุมดำเนินคดีลำบากเพราะว่า มันต้องมีหลักฐานมีอะไรต่าง บางทีก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากพยานบุคคล นอกจากการล่อซื้อ ใช้โทรศัพท์มั่งใช้วิดีโอมั่ง ฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะครับท่านครับ วันนี้มาตรา137นั้น เป็นการ ป้องกัน การแล้วก็โยนภาระให้เจ้าที่ตรวจการจ้าง หรือเจ้าที่ควบคุมงาน ก็จะเป็นแพ้ เพื่อไม่ให้ลดสเปค ก็ทิ้งงาน ไม่มีหรอกครับที่ประเภทเป็นภาค พวกประมูลแล้วก็มานั่งกินข้าวหรือใช้ห้องประชุมร้านอาหารใกล้ๆมาจ่ายเงินพวกประชุม ต้องชื่นชมว่าทาง ผู้ที่มี แนวคิดเป็นเลิศประเสริฐศรี
ตรีว่าด้วยการพัสดุ นะครับท่านจะซื้อด้วยวิธีการตกลงราคาสอบราคาประกวดราคาก็เป็นไปตามกระบวนการผ่านพัสดุนะครับนะฮะระเบียบว่าด้วยดิจิทัล นะทางอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนที่เป็นหน่วยงานประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อบต. 7ครับ สิ่งที่จะต้องเปิดเผยรายละเอียดหรือราคากลางนั้นไม่ใช่เฉพาะงานก่อสร้างครับ อันนี้ผมพยายามย้ำครับ
วันนี้ที่จัดการประชุมวันนี้ก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับกฎหมายมาตรา 103/7 ซึ่งจะเป็นเรื่องของการประกาศราคากลางและการกำหนดราคากลาง ซึ่งจะต้อง ทำในส่วนของการทำทางนี้จะต้องเป็นนำไปลง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็เรื่องการทำบัญชีแสดงรายรับจ่ายของโครงการของหน่วยงานภาครัฐ กับเอกชนนะคะ เพื่อการแสดงความโปร่งใสในการทำงาน เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็เป็นการสร้างความโปร่งใสให้กับส่วนราชการทุกส่วนกลาง แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อทางราชการด้วยค่ะ
และที่ผ่านมานี่ปปชได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับ ไอ้สองเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ก็มีสักประมาณถ้าจะพูดไปแล้วก็คือประมาณ 70% น่าจะได้เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างที่ ทางส่วนราชการได้ดำเนินการ หรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องดำเนินการไม่เป็นไปตามระเบียบที่และกฎหมายที่กำหนดค่ะ
โดยมากเป็นไปในทางไหนหมายถึงว่า
จัดซื้อจัดจ้างมีการหัวราคาแล้วก็ผิดสเปค ค่ะก่อสร้างผิดแบบอะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วพวกกลุ่มเป้าหมายที่เข้าประชุมวันนี้คือ
กลุ่มเป้าหมายวันนี้ก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด แล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่น แล้วก็หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ แล้วก็เอกชนที่เกี่ยวข้องค่ะ
ทีนี้ปปชอยากจะฝากอะไรถึง
ก็ฝากในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันสอดส่องดูแล แล้วก็ถ้าเกิดพบเห็นเหตุการณ์ในการทุจริต ก็ให้แจ้งเบาะแสหรือแจ้งมาที่ส่วนราชการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสระบุรี ซึ่งตั้งอยู่ที่เลขที่ 1/14 ถนนเทศบาล 5 ตำบลปากเพรียง อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ สำหรับเบอร์โทรนะคะ 036220166 ค่ะ
โอ้โห ไม่ทันได้ไปทำอะไรเลยจะต้องไปออกตรวจอีกนะยุ่งเลย